สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมการ unboxing แกะกล่องหัวชาร์จนะครับ จากทางค่าย CHOETECH นะครับ เป็น USB-C Desktop Charger นะครับ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Power Delivery หรือว่า PD นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ให้ output รวมมาถึง 72 วัตต์นะครับ ก็คือตัว PD เนี่ย 60 วัตต์นะฮะ แล้วก็ตัวที่เป็น USB-A อีก 12 วัตต์นะครับ อีก 3 ช่องนั่นเองนะครับ ตัวนี้เหมาะนะครับ เวลาไปเที่ยวเนี่ย ถ้าเราไปเจอโรงแรมนะครับ ที่เขามีปลั๊กน้อยๆเนี่ยเสียบตัวนี้ตัวเดียวเลยชาร์จได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MacBook Notebook ที่รองรับนะครับpower bank นะครับแท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือนะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากครับ ตัวเดียวจบเลยนะไม่ต้องมองหาปลั๊ก เยอะๆให้วุ่นวายนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะฮะตอนนี้ต้องบอกเลยราคาดีมากๆครับ ไม่ถึงพันด้วยฮะผมเช็คราคาล่าสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 905 บาทเท่านั้นเองนะฮะสั่งใน Lazada ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox ดูว่าอุปกรณ์ข้างในเขามีอะไรมาให้กันบ้างนะครับ ข้างในนะฮะก็จะมีสายไฟนะครับ ตัวนี้ปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กแบบ 2 ขานะฮะเป็นขาแบนนั่นเองนะฮะ ก็ใช้งานในบ้านเราได้นะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานฉบับย่อนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก นะฮะ ส่วนอันนี้ น่าจะเป็นการใบรับประกันสินค้านะครับ ก็มีแค่นี้เองนะฮะไม่มีอะไร นะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบให้ดู เดี๋ยวดูตัวที่ตัว หัวชาร์จก่อนนะครับ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ เทียบวางบนฝ่ามือก็ไม่ได้ใหญ่มาก เดี๋ยวลองเทียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จทั่วๆไปนะฮะ ก็ไม่ได้แบบว่า ใหญ่จนพกไม่ได้นะครับ มันก็ ยังอยู่ในขนาดที่พอที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้ นะฮะ ให้ดูรูปร่างหน้าตาภาพรวมกันก่อนนะครับ วัสดุก็เป็นโพลีคาร์บอเนตนะฮะงานประกอบเรียบร้อยแข็งแรง นะฮะ อันนี้ก็จะมีบอกในเรื่องของ output ต่างๆนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นพอร์ต Type C นะครับให้ output สูงสุด 60 วัตต์นะฮะก็เหมาะกับการชาร์จพวกMacBook Notebook หรือว่า device ต่างๆที่มันรองรับ PD นั่นเองนะครับ ถัดลงมาก็จะมีพอร์ต USB-A 3 พอร์ตนะครับ ให้ output 5 โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับ รวมกำลัง output สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 12 วัตต์นั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงกันดูนะครับ พอดีผมมีเจ้าตัวโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ Acer Swift 5 นะครับ ก็รองรับ PD นะฮะก็เอามาใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ โอเคครับ อันนี้คือการทดลองใช้งานจริงนะครับ คือผมชาร์จเจ้าตัว โน้ตบุ๊กผมไปด้วยนะครับ ผ่านตัว PD นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ชาร์จเป็น Type C นั่นเองนะฮะ แล้วก็ อันอื่นก็จะชาร์จปกติครับ มีทั้งแท็บเล็ตนะฮะ มีหูฟังนะครับ แล้วก็มีมือถือนะครับ ทุกตัวก็ชาร์จเข้าปกตินะฮะ ก็ชาร์จเข้าปกตินะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาลงก่อนนะฮะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันชาร์จโน้ตบุ๊กได้นะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นโน้ตบุ๊กที่รองรับนะครับ ที่รองรับ PD นะครับจะเห็นว่าไฟมันติดแล้วนะครับ พวกโน้ตบุ๊ก รุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะรองรับนะฮะ ก็จะรองรับหลายรุ่นนะครับ ก็ถือว่าสะดวกครับ ตามที่บอกครับ พกไปตัวเดียวนะฮะ คือใช้งานได้แบบครอบคลุมเลย ไม่ต้องมองหาปลั๊ก ยิ่งเฉพาะตามโรงแรมที่ปลั๊กมันน้อยๆนะครับ เจ้าตัวนี้ตัวเดียวนี่ตอบโจทย์มากๆเลย อันนี้ถ้า ใครที่แบบว่าเดินทางบ่อยๆนะครับ พกไว้ตัวนี้ตัวเดียวตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ที่ชอบคือมันรองรับ ตัว PD ด้วยนะครับ อย่างเช่น power bank ตัวใหม่ๆรุ่นใหม่ๆมันก็จะมี PD นะครับ ที่มันรองรับทั้งแบบ two way นะฮะคือออก PD เข้า PD นะครับมันก็ชาร์จตัว power bank ได้เร็วขึ้นอีกนั่นเองนะครับ 60 วัตต์นี่ชาร์จก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ โอเคครับผมสนใจก็สั่งซื้อกันได้ที่ Lazada นะครับ ตอนนี้ราคาดีมากนะครับ ไม่ถึงพันนะครับ อยู่ประมาณ 900 ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ